สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาดูการปลูกต้นไม้หน้าลานพ่อปู่ปาริจิตนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เหมือนเห็นช่างเขาบอกว่าวันนี้เสร็จนะครับผมวันนี้เสร็จก็ผมก็ได้เข้าไปดูอยู่ แล้วก็มองเข้าไปจากพื้นที่ของผมนะครับ ก็เห็นเป็นต้นไม้สวยงามเขียวขจีเลยครับ คิดว่าเย็นนี้น่าจะเสร็จแล้ว เอฟ ซี ก็จะได้เห็นนะครับผมโอเคครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เอฟ ซี พอลงเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะดูสวยงามร่มรื่น มองเข้ามาก็ดูเย็นตานะครับ โอ้ต้นจานนี่เขาเอิ้นจังนิ้วพอพี่
มีสองนิ้วครับ
สองนิ้ว
ครับ มีสองมีสามปนปนกัน
มีสองมีสามปนกัน
ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับผม ต้นไม้ที่ปลูกหน้าลานพ่อปู่นะครับ มาถึงแล้วนะครับผม ก็เป็นต้นจานด้านหน้าป่ะครับ
จ้ะ
ด้านหน้าหกต้น
ต้น
อ๋อ แล้วต้นที่ปลูกตรงนี้นะครับ
ต้นคริสติน่าเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นคริสติน่านะครับ
จ้ะ
เอฟ ซี ผมก็
ตรงประตูเสาไฟฟ้า
มา รีวิวนะครับผม เอฟ ซี จะได้เห็นว่าผมก็ <laughs> ได้ดูอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้คุยอะไรกันนะครับผมไม่ได้เดินมาดู ก็เนี่ยครับเป็นต้นคริสติน่าไม่สูงนะครับ เอฟ ซี เป็นลำต้นเล็กๆนะครับคริสติน่าผมก็ไม่รู้ว่าต้นโตมาแล้วจะเป็นยังไงนะ มาถึงแล้ว ต้นคริสติน่าออกสวยนะเนี่ย เป็นใบ ต้นคริสติน่านี่ก็จะปลูกตามแนวของพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นกระถางยาวไปเลยนะครับ เอฟ ซี ยาวไปด้านหน้านี่เลย ก็พี่พี่อยู่ร้านไหนเนี่ย
สลิดาพันไม้จ้ะ
อ๋อ
ที่ไป
ใช่ไหม ผมว่าผมเจอพี่อยู่ คือพี่คนนี้เขาคุ้นมากเลยอ่ะผมไปเจออ่าเพื่อนก็คืออ่าเพื่อนขายต้นดอกแครใช่ไหมพี่
จ้า
ดอกแครผมถามอยู่ ตอนนั้นน่ะก็คืออ่าราคาไม่แพงด้วยร้านพี่เพื่อนนะครับ นี่อ๋อนี่ใส่ดินไปก่อนใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อใส่ดินไปก่อน นี่นะฮะ เอฟ ซี ก็ใส่ดินเสร็จแล้วก็ปลูกต้นคริสติน่า
ต้นนี้มันจะรากมันจะไม่ไม่ซอนชัยมากอะนะพี่
อ๋อรากไม่ชอนชัยมาก
จ้ะมันจะเป็นรากฝอยส่วนมาก
เป็นรากฝอยก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับผม
จ้าถ้าเป็นไทรเกาหลีมันมันจะดันอันเนี้ย
อันนี้ อ๋อถ้าไซเกาหลีจะดัน อ๋อก็พอดีแหละ อันนี้กี่ กี่ถุงเนี่ยถึงจะพอเนี่ย
เยอะนะเป็นร้อยหนูว่า
เป็นร้อยถุง
ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
อ๋อนี่
แต่หนูก็
ลุงก็เจาะ
จ้ะ
เจาะรูไว้ให้น้ำระบายนะครับ
แต่หนูคิดว่าน่าจะพออยู่
ได้อยู่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็ ถ่ายให้ดูนะครับผมว่าผมก็เห็นอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่าเรา อ่าไม่ได้เห็นไม่ได้อะไรด้วยอะไรเงี้ย ก็เดินมาดู เมื่อกี้ก็เดินมาดูตอนที่ลุงเจาะนะครับ ผมก็เดินมาดูอยู่ อันนี้เป็นดินปลูกนะครับ ต้นต้นต้นแครยังยังเหลืออยู่ไหม
ยังมีอยู่ค่ะพี่ยังมี
ยังมีอยู่ อ๋อ ก็วันนี้ปลูกเสร็จไหมครับพี่
จ้ะ
ปลูกเสร็จไหมวันนี้
คิดว่าน่าจะไม่
<laughs> น่าจะไม่เสร็จ น่าจะได้ผสมดินก่อนเนาะ
จ้ะ
โรยดินก่อน
อันนี้อันนี้น่าน่าจะเสร็จอยู่แต่ว่าอันนั้นอ่ะไม่ไม่น่าอีกหกต้นอ่ะมันต้องค้ำทุกต้นเลยอ่ะค้ำไม้ทุกต้นเลยอ่ะ
อ๋อ นี่น่าจะเสร็จอยู่ โอ อ๋อ ทำมาทุกต้น โอเค ก็วันนี้นะครับ อ่า พี่น่าจะปลูกต้นคริสติน่าเสร็จนะครับผม เสร็จ ปลูกทุกต้นนะครับ ยาวไปก็จะสูงประมาณ นิดเดียวครับผม ประมาณแค่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมองจากด้านหน้าดูนะครับ ด้านหน้า บางที เอฟ ซี อาจจะ อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ สูงขนาดไหนนะครับ ก็จะสูงประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้สูงมาก มากันสามคนนะครับ ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เห็นครับ มารีวิว ให้ เอฟ ซี ดู อ๋อมีต้นจานเนี่ยนี่ ต้นจาน เอฟ ซี ต้นจานนี้น่าสนนะครับ ต้นจานนี้คือจะออกใบ ออกดอกเป็นดอกสีเหลือง ออกเป็นดอกสีเหลืองใช่ไหมพี่
ครับมีเหลืองกับส้มครับ
เหลืองกับส้ม
เหลืองนี่หายากส้มมีทั่วไป
อ๋อ
เหลืองหายาก
ที่มันเหมือนดอกไอ้ใบแครใช่ไหม เป็นเป็นเหมือนเสี้ยวพระจันทร์ใช่ไหม
ครับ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 
ถ้า เอฟ ซี มองไม่ออกนะ ก็จะเป็นออกมาเป็นเหมือนเสี้ยวพระจันทร์สีส้มๆ สีส้มๆนะครับ อันนี้ปลูกด้านหน้าหกต้น ทีมปลูก มาละทีมปลูก
ต้นใหญ่มันจะ มันจะต้นหนึ่งไหมจะเอาต้นน้อยมาเสีย
พี่ๆก็เตรียมนะครับ เตรียม เอ่อ เขาเรียกว่ากระจายต้นไว้ก่อน ที่จะปลูกต้นคริสติน่านะครับ หนึ่งร้อยต้น ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ผมก็ ดูกับลุงอยู่ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ได้คุยกันนะครับก็ที่ของลุงก็จะประมาณ อ่าที่ ก่อปูนตรงเนี้ยขึ้นไปก็จะเป็นของลุงนะครับส่วนของผมก็ ตรงด้านล่างเป็นพื้น พื้นดินตรงนี้นะครับ พื้นที่หน้าองค์ปู่ ก็จะมีต้นไม้ด้านหน้านะครับสวยๆ มองไปก็จะประมาณนี้ครับ เอฟ ซี อ่ะฝนตกทีนี้ ฝนมาแล้ว เนี่ย เอฟ ซี ตอนนี้เริ่มเอาต้นไม้มาวางแล้วเป็นจุดเป็นจุดนะครับเป็นจุดเป็นจุด เป็นจุดเป็นจุดก็ จะเป็นเหมือน อ่าสวนที่เพิ่มความร่มรื่นด้านหน้า เนี่ย เอฟ ซี ผมมองมาก็ มองมาก็ดูร่มรื่นขึ้น จากเดิมที่มีแต่อิฐ ที่อาจจะแข็งหน่อยแต่พอมีต้นไม้มาก็จะดู ร่มรื่นครับผมมองมาจากทางนู้นมองมาก็ จะรู้สึกเย็นตาขึ้นเพราะว่ามีต้นไม้เนี่ย เอฟ ซี เนี่ยเย็นตามากเลย แต่วันนี้น่าจะเสร็จครับ เอฟ ซี วันนี้น่าจะเสร็จเพราะว่า ดินปลูกลงแล้วก็ ต้นไม้ลงก็เนี่ย เอฟ ซี มองไปก็จะโอเคนะเนี่ย ต้นไม้หน้าองค์ปู่ ดูร่มรื่นฮะ เอฟ ซี ฝนลงแล้ว โอ้ต้นจานนี่เขาเอิ้นจังนิ้วเพาะพี่
อันนี้สองนิ้วครับ
สองนิ้ว
ครับ มีสองมีสามปนปนกัน
มีสองมีสามปนกัน
ครับ
ต้นจาน ดอกมันจะเป็นแบบครึ่งเสี้ยวนะครับ
อันนี้สีส้ม
ครึ่งเสี้ยวสีส้มถ้าสีเหลืองจะหายาก
มันไม่ค่อยมี
อ๋อไม่ค่อยมี
ครับ ไม่ต้องสั่งทำ เดี๋ยวลืมแล้ว
อ้าวฝนมาแล้ว โอ้ ฝนมา เอฟ ซี เอ๊ะ มาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไหวบ่ลูกพี่ไหวบ่
เหมือนฝนจะตกนะครับ
ได้แล้วละกันบ่
ก็ เวลาที่ มีคนมาส่งของส่งของนะครับก็จะใช้ถนนเส้นนี้นะครับ ในการเข้าไปข้างใน
ความมาแจ้ง
โอ้ยแข่งฝนเลยเนาะ
จ้ะ พอดีเย็นพี่
พอดีเย็นพอดีเย็น
ว่ายุ่งหนูแนมมาฝนก็เป็นตะตกแท้หรอวะ
ฮะ นะ เอฟ ซี พอลงเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะดูสวยงามร่มรื่น มองเข้ามาก็ดูเย็นตานะครับ